แถลงการ Warner Brothers ประเทศไทย เผยการผลิตเสียงพากย์หนังฮอลลีวูดเวอร์ชันไทย ได้ดำเนินการตามมาตรฐานของสตูดิโอต้นสังกัดครอบคลุมคุณภาพของเสียงและอารมณ์ ที่สื่อผ่านบทพูดอย่างแม่นยำซูเปอร์แมนเวอร์ชันภาษาไทยได้ออดิชั่นและคัดเลือกนักแสดง คุณเอม สรรเพชญ์ปรบมือครับ เขาได้ถ่ายทอดเสียงพากย์ภาษาไทยในบทซูเปอร์แมนได้ผ่านกระบวนการคัดเลือกและอนุมัติจากสตูดิโอต้นสังกัดอย่างเป็นทางการแล้วปรบมืออีกรอบครับ ยิ่งอ่านแล้วยิ่งหงุดหงิด แต่ก็ถือว่าเป็นการดีครับ นี่ก็ทำให้เรารู้เลยว่า Warner Brothers ไม่ได้ใยดีส้นโอวัลตินอะไรพวกเราเลย คือพวกคุณไม่สงสารคอหนังแบบตาดำๆแบบพวกผมบ้างเหรอ มันเหมือนคุณจะขายสินค้าคุณภาพดีเกรด S อย่างตุ๊กตายางของแท้จากญี่ปุ่นรุ่น Limited Edition แต่คุณไม่สนใจว่าต้นสังกัดทางนี้จะใส่เสียงส้นตีนอะไรก็ได้ ที่มันไม่เข้าหูผู้บริโภคแบบเราๆอย่างที่สุด และคุณก็หลับหูหลับตูดให้ผ่านอย่างเดียว สวัสดีครับ และนี่คือรายการเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเด็กเส้นหมอและวันนี้ผมจะมาขยี้มามาหมายถึงขยี้ผ้าครับ พอดีผ้ายังไม่ซักเลยครับ เรียกได้ว่ากำลังดังสุดๆ ปอลอดังเพราะคนด่าสำหรับข่าวนักพากย์เสียงซูเปอร์แมนคนใหม่ ที่ไม่รู้ลมพายุสึนามิอะไรหอบเข้ามา จะไม่ดราม่าได้ไงนะแม่งไม่เข้าหูสุดๆ และก็มีเสียงแตกออกเป็นสองฝ่าย บางคนก็เข้าหู บางคนเข้าตูด เอ๊ะ เราเล่นนะครับ ถึงจะเข้าหูผู้คนส่วนน้อยนิดก็แต่เราก็จะรีบไปด่วนสรุปไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนังก็ยังไม่ออกมาเลย ถึงแม้สมองจะสั่งการไปแล้วว่าไอ้นี่มันเหี้ยสุดๆนรกจัดๆแต่ผมเชื่อว่าคุณเอมไม่ทำให้พวกเราผิดหวังแน่นอน แต่ก็มีหลาย สองสามคนนะครับ ที่บอกว่าเสียงคุณเอมพากย์ดีอยู่แล้ว แต่แค่ไม่เข้ากับสถานการณ์ ไม่เข้ากับตัวละคร ที่แน่ๆความคิดนี้ไม่อยู่ในสมองกูเลยโอเคก็ตามนั้นครับ เรายังด่วนสรุปไม่ได้ เราต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณเอม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยจะมาพาคุณเอมไปพากย์เป็นเสียงตัวละครแต่ละตัวละครว่าคุณเอมนั้นจะพากย์เข้ากับตัวละครไหนกันบ้าง อาจจะเป็นขวัญฟ้าหน้าดำไม่ก็จ๊ะชิงจา ไม่ก็เจ้าขุนทอง เราก็ตัดสินเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณเอมก็ได้พยายามเต็มที่แล้ว และกูไม่ได้อยากไปดูความพยายามของใครกูอยากไปดูหนังเอ้ยอะไรผมไม่พูด มีคนมาเม้นแบบนี้ อืมจริงผมไม่พูดเลย โอเค และตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดี คุณเอมครับ
ครับ
พร้อมอย่างครับ
ตื่นเต้นมาก
ถ้าพร้อมแล้วก็ตามผมมาเลยฮะ
ก็ฝากให้ทุกคนไปติดตามดูกัน
อ๋อครับครับเดี๋ยวค่อยบอกเขาก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปพากย์กันก่อนครับคุณเอม มีคนบอกว่าเสียงคุณเอมน่าจะเข้ากับแบบพวกวัยรุ่นวัยรุ่นมากกว่านะครับ งั้นคนแรกเดี๋ยวเรามาลองพากย์เป็นสไปเดอร์แมนกันดีกว่าไหวใช่ไหมครับ
แต่ว่า
งั้นก็จัดไปเลยครับคุณเอม
เราต้อง นั่นอะไร
เดวิดโคนสเวต
แล้วนายจะทำไง ฉันก็เป็นมนุษย์ ทำไม ฉันรักฉัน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 กลัวเป็นฉันเหมือนกับทุกคน
ช็อก
ฉันฉันกลัวเป็น
โอ้ สุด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 ยอด per perfect ครับคุณเอ็มงั้นเรามาเริ่มคนต่อไปกันเลยครับ The Flash ครับ
ฉันก็เป็นมนุษย์ฉันรัก ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันรักฉันกลัวเป็นฉันรักเหมือนกับทุกคนฉันก็เป็นมนุษย์ ฉันกลัวเป็น
เยี่ยมยอดครับผ่านครับ ต่อไปครับ จินอูคางแหลมจาก Solo Leveling ครับ
ฉันรักมนุษย์
มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย แล้วคุณมาได้ยังไงกัน
เหมือนกับทุกคนฉันก็เป็นมนุษย์ ฉันรักเหมือนกับทุกคน เป็น
ยาแบบดื่ม เวทมิติย่อยงั้นเหรอ
เหมือนกับทุกคนฉันกลัวเป็นมนุษย์ ฉันรักฉันก็เป็น
ซูเปอร์แมน
โอเค ผมว่าเป็นตัวต่อไปกันเลยอ่ะอภินิหารขอนฟ้าหน้าดำครับ
ฉัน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  ฉันก็เป็นมนุษย์ฉันรัก ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันรักฉันฉันฉันกลัวเป็นฉันเป็นมนุษย์
แค่ได้รับบทเป็นผู้กำกับบทในตำนานขนาดนี้ผมก็เป็นเกียรติมากอยู่แล้ว
เอาคุณเอมครับ แถมอีกสักเรื่องนะฮะ Squid Game สอง
A E I O U
ฉันกลัวเป็น
คืออะไรอ่ะ
ฉันรักทุกคน
แกเป็นใครวะ
ฉันก็เป็นฉันฉันฉันกลัวรักทุกคนเป็นฉันมนุษย์เป็น
ครับและทั้งหมดก็ตามนั้น ส่วนเรื่องเข้าไม่เข้านี้ลองพิจารณากันเอาเองฮะ และก็มันไม่ผิดหรอกครับการที่เอาดารามาพากย์หนังแต่มันก็ควรดูที่ความสามารถของดาราคนนั้นๆด้วยว่าความสามารถเขาถึงไหม ควรจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆไปก่อน แล้วค่อยไปสิ่งใหญ่ๆ ดีกว่าไหมครับ อันนี้คือมาตุ้มใหญ่ทีเดียวเลย ก็ตามนั้นครับก็ต้องยอมรับสภาพแต่ไม่เป็นไรฮะยังไงผมก็ติดตามรอไม่ชมอยู่แล้ว โอเคและสุดท้ายนี้เราไปฟังเสียงพากย์ที่มันสบายหูลื่นหูดีกว่าครับฟังเสียงหนักหูมาเยอะนะฮะก็ฝากติดตามผลงานของคุณเอมไว้ด้วยนะครับส่วนกูไม่ติดตามไปเจอกันใหม่ครั้งหน้าฮะบายฮะ
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน
ฉันรักฉันฉันฉันก็เป็น
แค่ได้รับบทเป็นซูเปอร์แมนในตำนานขนาดนี้ผมก็เป็นเกียรติมากอยู่แล้วแต่ว่านอกจากที่ได้พากย์เสียงแล้วอ่ะผมไม่ได้นึกว่ามันจะนำสู่โอกาสที่เราจะได้บินไปมะนิลาไปเจอผู้กำ